สบายดีพวกเจ้ามื้อนี้นะสิมา show you เนาะให้เบิ่งกันนะวิธีตำเอ่อ Pete Laosound ตำซอสเนาะโอเคฮะอันนี้ก็มีน้ำปลาแดก Pete Lao Sound นั่นแหละ right here. โอเคเอ่อมีหมากหุ่งแบบว่าตำตำพวกให้พวกเจ้าเบิ่งซื่อๆสไตล์ข้อยเนาะมีหมากหุ่งหมากเล่นหมากเอ่อ บักถั่วดินนี่ผู้บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังอ่ามักนาว แล้วก็สำหรับตำมื้อนี้เขาจะใส่สองสองเม็ดสองสองหน่วยเนาะกับผักเทียมนะโอเคบัดนี้เอามาหุงใส่น้ำหน่อยหนึ่งเนาะมันจึงบ่ฟงใส่ตา <laughs> ตำบัดนี้ตำเนาะเอาตำก็ว่ามันนั่นน่ะแหลกนั่นหนึ่งแล้วเนาะนี่เนาะแหลกเลยเด้นี่อืมเสื้อมาบอกวิธีใส่ว่าซั่นซะมันก็เอามาหุงใส่เนาะนี่เลยอันนี้เอามาหุงใส่เอามาเล่นใส่เนาะมักนาวบีบใส่บางคนถ้าจะมักส้มเจ้าก็ทิ่มใส่เลยทิ่มใส่อันหนึ่งเนาะนี่คันพวกเจ้ามักกันนะอ่าพวกเท่าเด่นก็ใส่ถ้าอันน่ะค่อยเอาใส่พวกเจ้าเบิ่งซิเนาะเอาน้ำปลาแดกนี่นะมันนั่นน่ะเฮ็ดฮะเฮ็ดแปลว่าเข้มข้นอยู่แล้วเนาะตามธรรมดาพวกเจ้าบ่ใส่แป้งนัวบ่ใส่ <coughs> อ่าน้ำตาลน้ำหยังก็ย่ามีแต่น้ำปูน้ำปลาเนี่ยใส่ตามหลังก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ค่อยสิใส่อันน่ะแป้งนัวหน่อยหนึงเนาะอืมน้อยน้อยหนึงในน้ำตาลหน่อยหนึงน้ำมะขามบ่ใส่อันน่ะมะนาวแล้วน้ำมะขามใส่มันสิส้มพวกเจ้าเรียกกันน้ำปลาใส่น้อยหนึงอืมมันก็ตำน้ำไปเนาะเอ้าแล้วมันนี้เอาปลาแดกใส่เนาะนี่ใส่เครื่องหนึ่งหน่อยหนึ่งนี่ก็ตำบัดนี้เอาอันนี้ตำนะพวกเจ้านะตำธรรมดานะมันบ่ได้งะบ่ได้ยากพวกเจ้าตำเนี่ยนะอันน่ะวิดีโอตัวนี้เขาจะเขาจะให้พวกเจ้าฮู้ว่า ถ้าแม่นพวกเจ้าบ่มีอันน่ะแบบบ่อยากใส่แป้งนัวน้ำปลาบ่เอาเป็นน้ำตาลอย่างแต่ว่าเจ้า taste เบิ่งก่อนตามธรรมดาเนี่ยนะเจ้าเอาใส่เนี่ยเจ้า taste เบิ่งก่อน taste it to your taste ตามธรรมดาเจ้ามีนี่เราจะบ่ใส่หยังหมดก็ได้แต่ว่าตื้มใส่หั่นนะเด้อโอเคเอาตามให้มันเข้ากันบัดนี้ แซ่บแน่นอนพวกเจ้าเอ้ยสมมติว่าขนาดมันมือนักแน่เนาะมือนักแน่ถ้าต้อง taste เบิ่งก่อนถ้ามันบางคนนี่ค่อยมักมือนักนะเอาไปใส่เลยจักใส่น้ำปลาจักใส่ปลาแดกหลายแนวละมันสิเค็มซิมมันก่อนไปเนาะนี่ก็คือว่าแซ่บแล้วว่าคาดอันนี้น้อยหนึ่ง ส่วนเราเขาก็มักส้มไปแต่ขนาดพวกเจ้ามักกันนาแบบน้ำมะขามเอาใส่แต่ว่าเขาบ่มักเขาบ่ใส่นี่แซ่บบัดนี้พวกเจ้าเอ้ยแน่นอนนี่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 เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่แซ่บแน่นอนพวกเจ้าเอ้ยอันน่ะสไตล์อันน่ะอเมริกันลาวอเมริกันเนาะได้เด้อนะสี่บัดหนึงอืมแซ่บเอาในเจียนะทอกใส่ถ้วยให้เบิ่งนี่เด้อนี่โอ้แซ่บแน่นอนพวกเจ้าแซ่บการันตีอันน่ะ May twenty-first เนาะอยู่อันน่ะ <coughs> เดบิวต์อยู่อันน่ะโคลัมบัสโอไฮโอพวกเจ้าเอ้ยแซ่บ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 แน่นอนตำแบบว่าตำเนี่ยสุดยอด พวกเจ้ามักใส่อย่างก็ใส่แต่ว่าแบบคนนี้ this is the most authentic บ่มี preservative อีกโอเคบ่ได้ปนหยังปลาแดกล้วนๆสุดยอดพวกเจ้าเอ้ยต่อไปคอนเสิร์ต American Style version เนาะลูกเคยมักเด้ Anyway เอาตัวนี้ก่อนกับผัดไทยเนาะ Pete lao sound ตำซอสกับ Pete lao sound ผัดไทยก่อนเนาะโอ้ยพวกเจ้าเอ้ยแซ่บนี่เฮ็ดกินมึงเด้อโอเคแล้วเจอกัน